ผมมองหาวัดที่พระจิตเจ้าทรงพระราชกิจอยู่มาหลายปีแล้ว เพิ่งได้ยินว่าฟ้าแลบจากทิศตะวันออกเป็นพยานว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ากลับมาแล้ว ผมเลยอยากตรวจสอบดู
ขอบคุณพระเจ้า
พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันวานวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ
อืม
ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ากลับมาแล้ว ก็ควรมีนามว่าพระเยซู พระองค์จะเปลี่ยนพระนามเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทำไมครับ
พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจ นี่หมายถึงพระอุปนิสัยและแก่นแท้อันไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าพระนามจะไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
ในยุคธรรมบัญญัติ พระเจ้าทรงพระนามว่าพระยาเวห์ แต่ว่าในยุคพระคุณ พระนามของพระเจ้าคือพระเยซู พระนามของพระเจ้าเปลี่ยนไปไม่ใช่เหรอครับ การปรากฏและทรงงานขององค์พระเยซูเจ้าไม่ใช่การปรากฏและทรงงานของพระยาเวห์เหรอ องค์พระเยซูเจ้าและพระยาเวห์ไม่ใช่หนึ่งเดียวกันเหรอครับ เราเห็นได้จากการนี้ว่า พระนามของพระเจ้าสามารถเปลี่ยนไปได้ในแต่ละยุค แต่แก่นแท้และพระอุปนิสัยของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง ในยุคสุดท้ายพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงปรากฏเพื่อทรงงานไม่ว่าพระนามจะเปลี่ยน แต่เราก็เห็นได้จากความจริงที่พระองค์ทรงแสดงไว้ว่าพระอุปนิสัยและแก่นแท้ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะมีพระนามว่าพระยาเวห์ พระเยซู หรือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียว และมีพระวิญญาณเดียว
อืม
ข้อพระคัมภีร์นี้ พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวานนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจ ควรที่จะทำความเข้าใจแบบนี้ครับ
อืม อืม
ที่คุณพูดก็มีเหตุผลนะครับ
ใช่ครับ
ที่พระเจ้ามีนามว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ มีพื้นฐานทางพระคัมภีร์ไหมครับ
มีแน่นอนครับ พระคัมภีร์เผยพระวจนะไว้นานแล้วว่าพระเจ้าจะมีพระนามใหม่ในยุคสุดท้าย ตามที่กล่าวไว้ในอิสยาห์บทที่ หกสิบสอง ข้อ สอง ประชาชาติจะเห็นความชอบธรรมของท่าน เหล่าพระราชาเห็นศักดิ์ศรีของท่าน และเขาจะเรียกท่านด้วยชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ของพระยาเวห์จะประทาน จะมีคำเผยพระวจนะในวิวรณ์ด้วย คนที่ชนะเราจะให้เป็นเสาหลักในพระวิหารของพระเจ้าของเรา และเขาจะไม่ออกไปจากพระวิหารอีกเลย บนตัวเขาเราจะจารึกนามพระเจ้าของเราชื่อเมืองพระเจ้า และบนตัวเขาเราจะจารึกนามใหม่ของเรา เราคืออัลฟาและโอเมกา ผู้เป็นอยู่ ผู้เคยเป็นอยู่ และที่จะมาองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
อาเมน
คำเผยพระวจนะเหล่านี้บอกเราว่า พระเจ้าจะมีพระนามใหม่เมื่อทรงกลับมา องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และนั่นคือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์
อาเมน
งั้นการที่พระเจ้ามีพระนามใหม่ก็มีพื้นฐานในพระคัมภีร์นะสิ
ส่วนความจริงเรื่องพระนามของพระเจ้าจะชัดขึ้นเมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครับ
ได้ครับ
ในแต่ละยุคแต่ละช่วงระยะของงานเรา ชื่อของเรานั้นใช่ว่าไม่มีพื้นฐานที่มาแต่ถือครองนัยสำคัญเชิงตัวแทน กล่าวคือแต่ละชื่อเป็นตัวแทนของหนึ่งยุค พระยาเวเป็นตัวแทนยุคธรรมบัญญัติ เป็นนามที่แสดงการถวายพระเกียรติซึ่งชาวอิสราเอลใช้เรียกพระเจ้าที่พวกเขานมัสการ พระเยซูเป็นตัวแทนของยุคพระคุณ และเป็นนามของพระเจ้าของทุกคนที่ได้รับการไถ่ในช่วงระหว่างยุคพระคุณ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยพระเจ้าทรงพระราชกิจใหม่และมีพระนามใหม่ พระองค์จะทรงพระราชกิจเดียวกันในยุคที่ต่างกันได้อย่างไร จะทรงยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมได้อย่างไร นามของพระเยซูนั้นเป็นพระนามที่ใช้ทรงพระราชกิจแห่งการไถ่ และจะยังคงใช้พระนามพระเยซูเมื่อเสด็จกลับมาในยุคสุดท้าย และยังทรงพระราชกิจแห่งการไถ่อยู่อีกหรือ เหตุใดพระยาเวห์กับพระเยซูคือหนึ่งเดียวกัน ทว่าทั้งสองพระองค์กลับมีพระนามที่ต่างกันในยุคที่ต่างกัน ไม่ใช่พระยุคแห่งพระราชกิจของทั้งสององค์นั้นต่างกันหรอกหรือ นามเพียงนามเดียวสามารถเป็นตัวแทนพระเจ้าได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือ ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องมีพระนามที่ต่างกันในยุคที่ต่างออกไป และพระองค์ต้องใช้พระนามนั้นๆมาเปลี่ยนแปลงยุคและเป็นตัวแทนยุคนั้น พระนามเพียงนามเดียวไม่อาจเป็นตัวแทนพระเจ้าพระองค์เองได้อย่างครบถ้วนและแต่ละนามก็แทนพระอุปนิสัยของพระเจ้าในยุคหนึ่งในแง่มุมที่เกี่ยวกับยุคนั้นทั้งหมดที่นามหนึ่งต้องทำก็คือเป็นตัวแทนพระราชกิจ ดังนั้นพระเจ้าจึงสามารถเลือกพระนามใดก็ได้ที่เหมาะกับพระอุปนิสัยของพระองค์เพื่อเป็นตัวแทนยุคนั้นทั้งยุค
อาเมน
เราเคยเป็นที่รู้จักในนามพระยาเว เราเคยมีนามว่าพระเมสสิยาเช่นกัน และผู้คนเคยเรียกเราว่าพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดด้วยความรัก วันนี้เราไม่ใช่พระยาเวหรือพระเยซูที่ผู้คนเคยรู้จักในอดีตอีกต่อไป เราคือพระเจ้าผู้กลับมาในยุคสุดท้ายและจะนำยุคนี้ไปสู่บทอวสาน เราคือพระเจ้าพระองค์เองซึ่งลุกขึ้นมาจากสุดขอบโลกสมบูรณ์พร้อมด้วยอุปนิสัยอันครบถ้วนของเราเปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจเกียรติและสง่าราศี ผู้คนไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราไม่เคยได้รู้จักเรา และไม่รู้เท่าทันอุปนิสัยของเรา ตั้งแต่การสร้างโลกจนวันนี้ไม่มีสักบุคคลเดียวที่เคยเห็นเรา นี่คือพระเจ้าผู้ทรงปรากฏต่อมนุษย์ในยุคสุดท้ายแต่ได้ทรงถูกซ่อนไว้ท่ามกลางมนุษย์ ทรงอาศัยอยู่ท่ามกลางมนุษย์ทรงเที่ยงแท้และเป็นจริง ดุจดวงสุรีที่แผดเผาเปลวเพลิงที่ลุกโชนทรงเปี่ยมฤทธานุภาพปริ่มล้นด้วยสิทธิอำนาจ ไม่มีใครหรือสิ่งใดที่จะไม่ถูกพิพากษาโดยวจนะของเรา ไม่มีแม้แต่คนเดียวหรือสิ่งเดียวที่จะไม่ถูกชำระให้บริสุทธิ์ผ่านการแผดเผาของไฟ
อาเมน
อาเมน
ท้ายที่สุด ชนชาติทั้งมวลจะได้รับการอวยพรพระวจนะของเราและจะถูกทุบจนแหลกพระวจนะของเราเช่นกัน แล้วผู้คนทั้งหมดในยุคสุดท้ายจะเห็นว่าเรา คือพระผู้ช่วยให้รอดที่ได้กลับมา คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ซึ่งพิชิตมวลมนุษย์ทั้งปวง
อาเมน
อาเมน
และทุกคนจะได้เห็นว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของมวลมนุษย์ แต่ในยุคสุดท้ายเราได้กลายเป็นเปลวสุริยันที่เผาผลาญสรรพสิ่งด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับองค์ตะวันแห่งความชอบธรรมซึ่งเผยทุกสรรพสิ่ง นี่คืองานในยุคสุดท้ายของเรา เราใช้ชื่อนี้ และครองอุปนิสัยนี้ เพื่อที่ผู้คนทั้งหมดจะได้เห็นว่าเรา คือพระเจ้าที่ชอบธรรม ดวงสุริที่แผดเผาเปลวเพลิงที่ลุกโชน และเพื่อที่ทุกคนจะได้นมัสการเรา พระเจ้าเที่ยงแท้หนึ่งเดียว และเพื่อที่พวกเขาจะได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเรา เราไม่ได้เป็นแค่พระเจ้าของชาวอิสราเอลเท่านั้นและเราไม่ได้เป็นแค่เพียงพระผู้ไถ่ เราคือพระเจ้าของสิ่งทรงสร้างทั้งมวลทั่วทั้งฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกและห้วงทะเล
อาเมน
อาเมน
เป็นพระวาจาที่ยอดเยี่ยมมากใช่ค่ะ
นั่นเป็นสุรเสียงของพระเจ้า
พระวาจาของพระองค์มีสิทธิอำนาจมาก
อืม
พระนามของพระเจ้ามีธรรมล้ำลึกมากมาย แต่ละพระนามแสดงถึงพระอุปนิสัยด้านหนึ่ง และงานช่วงระยะหนึ่งของพระเจ้า
อืม
ผมไม่เคยรู้เรื่องนั้นมาก่อนเลย น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า
ขอบคุณพระเป็นเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
การที่พระเจ้าทรงพระนามต่างกันในแต่ละยุคนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้
ใช่ครับอืมใช่
จริงครับ
ไม่ว่าพระเจ้าจะมีพระนามต่างกันในแต่ละยุค และทรงพระราชกิจที่ต่างกันแต่แก่นแท้และพระอุปนิสัยของพระองค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย พระเจ้ามีเพียงองค์เดียว พระองค์ทรงงานและนำมนุษย์อยู่เสมอ ในระหว่างยุคพระคุณพระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงงานแห่งการไถ่มนุษย์ภายใต้พระนามของพระเยซู ทรงปรากฏในรูปมนุษย์อีกครั้งในยุคสุดท้ายในฐานะบุตรมนุษย์ ทรงงานในนามพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ทรงแสดงความจริงและทรงงานแห่งการพิพากษา พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงใช้พระวจนะเปิดโปงและพิพากษาผู้คนแถมยังทดสอบและถลุงพวกเราอีกด้วย ทรงช่วยเราให้รอดจากอุปนิสัยที่เสื่อมทรามเยี่ยงซาตานของเราจากกองกำลังของซาตาน
ขอบคุณพระเป็นเจ้า
ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงสร้างกลุ่มผู้ชนะขึ้นมาแล้วพวกเขาละทิ้งทุกอย่างเพื่อติดตามพระเจ้าเป็นพยานให้การปรากฏและงานของพระองค์
ใช่แล้ว
เผยแผ่ข่าวประเสริฐแห่งราชอาณาจักรไปทั่วทุกมุมโลกเลยล่ะครับ
อาเมน
อาเมน
ข้อเท็จจริงเหล่านี้แสดงว่าอาณาจักรของพระคริสต์ได้ปรากฏขึ้นบนแผ่นดินโลกแล้ว
อาเมน
ขอบคุณพระเป็นเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเป็นเจ้า
หลายปีมานี้พวกเราพูดกันว่าในยุคสุดท้ายองค์พระเป็นเจ้าจะทรงกลับมาพิพากษาผู้คนให้รางวัลคนดีลงโทษคนชั่ว คุณบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แสดงความจริงและทรงงานพิพากษาอยู่
อืม
ดูเหมือนว่าคำเผยพระวจนะได้ลุล่วงแล้วเรื่องนี้ไม่ผิดแน่นอน
ใช่ครับ
ต้อง